มาทำแกงจืดไข่น้ำสูตรไม่ต้องเจียวไข่กันค่ะทุกคน เพื่อนๆจะใส่ผักชีสำหรับทำแกงจืดแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ส่วนแอนวันนี้ก็จะใส่ผักกาดขาวแล้วก็หัวแครอทจากนั้นก็นำเห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำแล้วมาหั่นครึ่งแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นสาหร่ายวากาเมะที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ส่วนหมูสับแอนก็จะหมักด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ซอสน้ำมันหอย จากนั้นก็มาตั้งหม้อใส่ซุปก้อนตามด้วยรากผักชีกระเทียมตำแล้วก็น้ำเปล่า ตามด้วยเห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำแล้ว แล้วก็แครอท แล้วก็ปิดฝารอเดือด จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปได้เลย ช่วงนี้ที่บ้านแอนฝนก็เริ่มกลับมาตกอีกแล้ว พอฝนตกตกก็นึกได้แค่เมนูร้อนๆนี่นะคะ ใส่หมูสับลงไปก็รอเดือดอีกครั้ง ช่วงรอเดือดแอนก็จะมาตีไข่ค่ะ วันนี้แอนใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 3 ฟองเลย พอหมูสุกและน้ำซุปเดือดก็ตามด้วยไข่ไก่ที่เราตีลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ไข่ที่เราตีใส่ลงไปเขาก็จะค่อยๆสุกฟูแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆ และก็ตามด้วยผักกาดขาวกับสาหร่ายวากาเมะลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ชิมรสตามชอบได้เลย แอนก็ปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นกับผักชีต้นหอม แกงจืดแบบนี้สามารถทานเล่นกินลดความอ้วนได้เลยค่ะ ฝนตกตกได้แกงจืดไข่น้ำแบบนี้บอกเลยว่าซดน้ำคล่องคอสุดๆเลย เพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะคะ แอนรับรองเลยว่าจะติดใจ